คุณเชื่อไหมตู้สีดำแบบนี้ตู้เดียวเนี่ยเท่ากับคนใช้ไฟทั้งหมู่บ้าน NVIDIA เปิดตัวเครื่อง Data Center รุ่นใหม่ที่ชื่อว่า Rubin Ultra นะครับผมซึ่งใช้พลังงานเนี่ยสูงสุดถึง หกแสน วัตต์หรือ หกร้อย กิโลวัตต์กันเลยนะ เทียบเท่ากับบ้าน หกร้อย หลังหรือว่าเมืองเล็กๆเนี่ยเมืองหนึ่งเลย ความสามารถของตู้ rack ตัวนี้นะครับก็คือสามารถประมวลคำสั่งคอมพิวเตอร์เนี่ยได้ถึง สิบห้า exaflop หรือว่า สิบห้า ล้านล้านล้านคำสั่งใน หนึ่ง วินาทีนะมีศูนย์เนี่ยทั้งหมด สิบแปด ตัวคิดเอา แน่นอนว่าเวลาเขาจะตั้ง Data Center เนี่ยเขาไม่ได้ตั้งแค่ตู้แบบนี้ตู้เดียวนะ เขาต้องตั้งเป็น สิบ สิบ เป็นร้อยร้อยตู้นะครับ คิดดูว่า Data Center ที่หนึ่งเนี่ยมันใช้พลังงานเยอะขนาดไหน และนี่ยังไม่รวมระบบระบายความร้อนนะที่แบบต้องอยู่ในห้องเย็นตลอดเวลาต้องมีน้ำหล่อเย็นตลอดเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าต้องไปตั้งที่ไหนนะครับสงสัยต้องไปตั้งที่ขั้วโลกเหนือไม่ก็ขั้วโลกใต้อะถึงจะเอาอยู่ หรือไม่ก็ต้องไปตั้งใกล้โรงไฟฟ้าแล้วแหละ ถ้าใช้พลังงานเยอะขนาดนี้นะ แล้วเพื่อนๆนะคิดว่าถ้าเขาจะมาตั้ง Data Center ที่ประเทศไทยเนี่ยไปตั้งที่ไหนดี คอมเมนต์มากันได้นะ